สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจ THAI.emu ทุกคน วันนี้ผมแอดสองกลับมาอีกแล้ว กับโปรเจกต์ถ้าคุณแน่อย่าแพ้แอดสอง วันนี้เรามาแข่งเกม Mario กันนะฮะ จะแข่งแค่ฉากแรกฉากเดียว โดยเงื่อนไขคือเข้าเส้นชัยโดยใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ห้ามลงท่อนะฮะ เอาละมาเริ่มกันเลย มาดูกันว่าผมจะทำเวลาได้เท่าไหร่ เสียเวลาไปหลายจุดนะเนี่ย336 นะฮะ อันนี้ผมก็ตกหล่นไปหลายจุดเลย ก็สรุปว่าให้เข้าเส้นชัยโดยใช้เวลาให้ตัวเลขนะฮะ ต้องเหลือมากกว่า 336 นะครับ ก็คือใช้เวลาให้น้อยที่สุดนั่นแหละ โอเค ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมาร่วมสนุกกันหน่อยนึงเนาะ เพจเงียบๆอยู่ <laughs> ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ